ไฟว่าสั่น
ก็มีการต่อสู้ของตัวเอง
เหลืออีก10วินาที
ขอชื่อจีนเนี่ยครับ ชื่อจีนอีหยัง ชื่อจีนเธอชื่ออ่ะควยเลย บักควยเลย บักควยเลย กูบ่ได้ดอกเมื่อกี้อีฉียังขานสายตากูอยู่ บ้าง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 กูบอกว่าอย่าเฮ็ดลูกหลาเล่นกันดีๆพิ้วกันดีๆแม่เห็นแล้วก็ว่างบ้างบ้างบ้างมึงก็ไปจนตัว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
แต่ลืนกูคือสิหัวซ่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กี่ดาวแล้วคะอุ้ยอยู่แพลตินัมพี่
หากเป็นศัตรูแล้ว
อยู่แพลตินัม
ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
แตกหน่อยพี่ แพลตินัมจ้า อันนี้เซรามูนเนี่ยนี่เซ เลอร์มูน
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะใน
ป้อมเลน
เวลดี
ทะเลทราย
มังกรของเราถูกโจมตี
กว่าบอใส่บวกดอกบ่บวกดอกบ่บวกบ่บวกบวกมัวซั่ว
อันดูรา
First blood.
เลือด เลือด
ถอย
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
มึงเห็นมึงบอกไปตัวจีบด้วยอีฮานี่ ถือกเหรอเนาะมึงบอกหูจักบอกกูแซอนาคตปะนี่
An enemy has been defeated.
หูจักบอก ใส่มันปัง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อุ้ย อุ้ย
Double kill.
บุย บุยเขาเอากับปีแม่ลูกอ่อนมาอีนี่กับปัดอันกูทิม
นี้ธุรกิจของผมพันล้านแล้วครับ ปลูกตำลึงปลูกถั่วพันรกบ้านมากครับ
คนละล้านคนละล้าน อันนั้นมันหาน ล้าน
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
หาน ปัง
ก็อยู่ได้แค่แพลตินัมแหละคงไม่
เห็นบ่ล่ะ
ทุกคน
ได้ไปอยู่ในใจเขาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากคนเลี้ยงงูหางงกระดิ่ง
ล้วนมีจุดอ่อน
เว้ย จุดไม่เห็นกับตา
จนพาใจมาเจ็บฉีกบ่มีมองเย็บ
รวบตึงมันมาสั่งเสริมสวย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 รวบตึงมันมา
ไปทำไรท่าแพลตินัม
รวบตึงมันมา รวบตึงมันมา กระสิสั่งเสริมสวยรวบรวบ
พี่เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
รวบ รวบรวบ หัว หัว
พุ่มไม้ด้วย
หัว สร้างเสริมสวยรวบตึงมันมา
รวมตัว
จึงก็ยัง
รวมตัว
กูสิได้100กับมือนี่ละ ผู้ใดโดเนทมาเมื่อกี้นะ หูจักอยู่บอเมแทง เมแทงได้นะ มันเป็นของคอยได้พญา สาวมันมา
เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
นั่นแหละ
รวมตัว
หามเอ้ย
ใครหยุดข้าได้
กูคือบอฟิกมันย่ามนี่คือบอฟิก
ล้วนมีจุดอ่อน
มันย่ามนี่คือบอฟิก
แมวที่บ้านผมมันร้องเออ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 
จังไรเนาะ ลาบยิงลูกลาบยิงลูก ลาบยิงลูก โอ๊ยเจ๊นั่นโอ๊ยปอมกับโอ๊ย ก็จะไปใส่แต่กู เป็นอย่างปอมมันก็มักใส่แต่กูเนี่ยสัวกูเนี่ยสัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะ
เป็นอย่างปอมมันก็ใส่แต่กูแท้ เนี่ยนะมาตอนไหนก็บอกโทรบอกกัน กูสตอรี่บอกอยู่กูสตอรี่บอกอยู่กูสตอรี่บอกอยู่
ก็ได้แค่แช่คนในเกมนั่นแหละจะไปแช่คนที่อยู่ในใจเขาให้อยู่กับเราได้ไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะโกรธทำไม
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
แกมันโหลดละ คนในใจน่ะไรแห้งเน่า
แนวป้องกัน
แช่มันบ่บูดบ่เน่า
ครีปกำลังถูกส่งออกไป
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่อง
สาวมันมา สาวมันมา
ศัตรู
สาวมันมา
ไปแล้ว
สาวมันมา เช็ดกูตัวนั้นน่ะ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 กูกับฟิกนี้แล้วนั่นน่ะไอ้ซอยเดจ้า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 โอ้ยโอ้ยซอยเดจ้าโอ้ยโอ้ยโซคองโซคองมันลามลามงัวมันลามฉันมันลามฉัน
大丈夫。
Your team has destroyed a tower. Has destroyed.
คิด
You have defeated an enemy.
อุ๊ยยายปี แม่แต่งหรอแม่แต่งหรอมาโดเนท สวัสดีแม่แต่งนะคะ
เออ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  เออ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 
เสียงนี้
Has destroyed a tower.
ประกบดาบ
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
หินอันดูรา
เล่นใน iPad นี่
An ally has been defeated.
เล่นใน iPad นี่
Enemy double kill.
ไป
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ความเชื่อใจ
Your team has destroyed a tower.
ราคาแพง
Shut down.
นี่เล่นใน iPad นี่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 
ไม่มีอะไรมากค่ะ ยายยืมพื้นที่บอกรักแฟนเฉยๆจุ๊บจุ๊บ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
มึงหูหรือยังว่า14 กุมภาเขาป่ามึง รถผู้ใดนั่นรถ รถถูกลาม
Ally has been defeated.
วิยี่ดาบแขกกูคือสุดสวยแท้
An enemy has been defeated.
กูจะนั่น
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตอดมัน ซื้อจีนผมซื้ออย่างนะคุยเลยคุยเลย
แยกออก
คุยเลย
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
คุยเลยแซ่แซ่อะไรรู้ไหมแซ่ดำเงี้ยว
สิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เยี่ยม
แตกบุยบุยบุย
สิ่งที่ยังไม่บรรลุ
บุย
จะ
บุยเมื่อกี้บุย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 แซ่แล้วแซ่แซ่แซ่แล้วแซ่แซ่
ถูกสานต่อ
An enemy has been defeated.
แซ่ แซ่ แซ่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปะบังตาสังคังบังตา
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
มาจิละ มาจิละ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ยกูถือเจ็บ
ผลไม้พิเศษ
แขกอีปอบนี่
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
ฟิกเขาไปรวบมันโดดเลยนะ
Flicker พร้อมแล้ว
รถกูมาคำนี่บุ๊บนั่นละนั่นละเช็คกูสังคังบังตาขมาบังตาสังคังบังตา
นกแสกบิน แก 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 แก
รถเจ้า
แก
รถจะอีกอบชมพู่มึงรถ
แก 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 แก
กูสร้างอีนกแสกเด้
แก แก
มาธรรมะบังตาสังฆังบังตา
私は諦めない。
มา ธรรมะบังตาสังฆังบังตา
ความเชื่อใจนั้น
มา
力が生まれてくるのがわかる。
เลิศเจ๊อีนี่ ไปกล้าเข้ามาอยู่ดิ
ออกมาแล้ว
เอาเจ๊ได้ละลาบลาบ ลุยอีกนิดเดียวสุยสูหุยสูหุยสูหุย ตอดตอดอียูเอะตอดตอดแซ่แซ่ สูหุยสูหุย มา มาแซ่แซ่ ถึกลาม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 แตกแปะ แซ่แซ่ถึกลามถึกลามแซ่แตกแปะ กูได้100นี่ละกูได้100กูได้100กูได้100แท้ จะอีไหนดิแตกแปะ อุ้ยกูได้100แท้บัดนี้มึงเตรียมโดโลด
Your team has destroyed a tower.
ป้อมที่ละละ ป้อมที่ละละป้อมที่ละละป้อมที่ละละ
ลุงเล่นเก่งจังครับ
ธรรมะบังตาสังฆังบังตา ถึกแล้ว จีจีขอบคุณละจีจีกับจีมัน กูบ่ลงกูจะลงนี่แหละนี่กูลง4 ทุ่มมัน46 17
ยายได้ MVP แล้วรัฐบาลทำอะไรอยู่คะ
แสบคอแทนเลยอย่ามาแสบแทน
必ず
ฉันแสบ
私たちの未来はやってくる。
เห็นบ่ดิ เอามาแม่ อีไดว่าจะให้กู100นั่น มึงเอามาแม่ คันแห้งลงมันคันแห้งนี้ อาม่าคันไงน้องอัพ
ให้199เลยแอร์มายมกมายมกออีกอีกอิดมายมกอมายมกอ
มึงจงไว้หยังบาทหนึ่ง มึงจงไว้หยังบาทหนึ่งก็สั่นนะ จงไว้หยังบาทหนึ่ง ขอบคุณหลายๆค่ะ